เหมืองแม่เมาะเป็นการทำเหมืองแบบเปิด ซึ่งมีกระบวนการขุดค้นลำเลียงดินและถ่านหิน เพื่อนำเชื้อเพลิงไปผลิตไฟฟ้าให้กับคนไทย ซึ่งในกระบวนการดังกล่าวการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้มีแผนแม่บทและกำหนดพื้นที่สำหรับการฟื้นฟูสภาพเหมือง ซึ่งส่วนใหญ่กว่า90%เป็นพื้นที่ปลูกป่าทดแทน ที่เหลือจัดทำเป็นแหล่งเก็บกักน้ำและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้ยังจัดให้มีกองทุนเพื่อการฟื้นฟูสภาพเหมืองอีกด้วย ซึ่งที่ผ่านมากฟผ.ไม่ได้รอให้การทำเหมืองสิ้นสุดลง แต่ได้ดำเนินการควบคู่ไปกับการทำเหมือง โดยได้มีการปลูกป่า การปรับภูมิทัศน์บริเวณด้านบนของกองดิน ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือให้เป็นทุ่งบัวตองจำนวน 500 ไร่ เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว การจัดสร้างสวนสาธารณะ 84 ไร่ เพื่อให้ประชาชนใช้เป็นลานจัดกิจกรรม ซึ่งทุกๆปีกฟผ.ได้จัดงานแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนและเทศกาลเที่ยวแม่เมาะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอแม่เมาะและจังหวัดลำปาง